คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ สวัสดีเลขเด็ดนะครับ วันนี้วันดีนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันที่หลายๆท่านนะครับ รอคอยนะครับ ในส่วนของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พรุ่งนี้ก็จะออกแล้วนะครับ จะออกวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะได้รู้กันว่าสูตรที่เราคำนวณกันมาเนี่ยนะครับ เข้ามากหรือเข้าน้อยนะครับ หรือว่าอาจจะเข้าแบบตรงๆนะครับ แต่เราก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะโชคดีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับ ในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ทุกหนึ่ง Subscribe นะครับของท่านนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราในการเดินหน้าต่อไปนะครับ ทุกวันนี้ก็ยอด Subscribe ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับหวยลาวงวดที่แล้วนะครับ หวยลาวงวดที่แล้วเนี่ย เรา คำนวณนะครับในส่วนของสองตัวบนนะครับสองตัวบนเราคำนวณได้เก้า หกนะครับ หลักสิบก็คือเลขเก้านะครับ หลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกก็คือเก้า หนึ่งนะครับ ก็คือเข้าหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ หลุดไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ วันที่หนึ่งมีนาเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เราจะ ทำคลิปหวยลาวนะครับ หวยลาวทำคลิปหวยลาวเนี่ยลงให้นะครับ ลงให้ ในช่วงเช้า ในช่วงเช้า เพื่อให้ท่านเนี่ย ได้ คิด คำนวณกันเล่นๆนะครับสนุกๆนะครับ ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะลงให้นะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะครับในส่วนของสูตรที่เหลือนะครับของสามตัวบนและสองตัวบนนะครับ สูตรที่เหลือนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งสูตรนะครับที่เรายังไม่ได้คำนวณกันนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรแต้มสิบหน่วยบนนะครับนะครับสูตรแต้มสิบแล้วก็หน่วยนะครับบนนะครับใช้สองสูตรนะครับชนกันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกเลขสองนะครับได้ผลลัพธ์อะไรออกมาเรานำไปบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกห้านะครับ อ่ะไปดูกันครับง่ายๆนะครับสี่นะครับสี่หลักแสนนะครับสี่หลักพันนะครับแล้วก็หลักร้อยก็คือหกนะครับแล้วก็บวกเลขสองคงที่นะครับรวมกันแล้วได้สิบหกนะครับสิบหกตัดหลักสิบออกไปนะครับก็เหลือเลขหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับตัดหลักสิบออกไปนะครับก็เหลือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามตัดหลักสิบออกไปก็เหลือเลขสามชุดที่หนึ่งได้หกเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดสามนะครับ ไปดูสูตรที่สองครับสิบล่างนะครับบวกหน่วยล่างนะครับสิบล่างก็คือสามนะครับหน่วยล่างก็คือเก้านะครับผลลัพธ์ออกมาก็คือสิบเอ็ดเอ่อสิบสองนะครับสิบสองก็ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือเลขสองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าชุดที่สองสูตรที่สองนี้ได้เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เก้า อ่ะ เราก็นำเลขนะครับเราก็นำเลข ทั้งสองชุดนี้มาชนกันนะครับดูซิว่าเลขไหนเหมือนกันนะครับ หกเหมือนกันนะครับ ได้มานะครับเป็นหกเลยนะครับสามเหมือนกันนะครับได้เลขสามมาเพราะฉะนั้นสองสูตรชนเราจะได้เลขหก สามเก็บเอาไว้ครับเก็บเอาไว้เดี๋ยวไปดูสรุปกันนะครับ ปึ๊บนี่นะครับเรามาดูสรุปกันเลยนะครับ สรุปทุกสูตรนะครับเลขเด่นนะครับสามตัวบนและสองตัวบนนะครับ เราจำกันได้ไหมครับสูตรเดินหน้าเราเคยหาแล้วนะครับเราจำกันได้ไหมนะครับเนี่ยนะครับเราเคยหามาแล้วนะครับนี่นะครับสูตรเดินหน้าถ้าใครจำไม่ได้นะครับย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆนะครับย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆได้นะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ ใครจำไม่ได้ก็ลองเปิดกลับไปดูนะครับ อี พี เก่าดูนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ สูตรเดินหน้านะครับสูตรเดินหน้าเราได้เลขชุดนี้มานะครับแล้วก็ อ่าอีกสูตรหนึ่งก็คือสองตัวบนเนี่ยเราก็ได้เลขชุดนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเราจับเลขทั้งสองกลุ่มนี้มาประกบกันนะครับ ประกบกันนะครับจับสองตัวบนนะครับประกบกับสูตรเดินหน้านะครับประกบกับสูตรเดินหน้านะครับก็จะได้เลขกลุ่มนี้มานะครับสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับเมื่อได้เลขกลุ่มนี้มาแล้วนะครับเนี่ยนะครับจับประกบมาได้เลขกลุ่มนี้มาแล้วเรานำมาตัดด้วยสิบหน่วยบนสามสูตรชนที่เราเคยหาไปจำได้ไหมครับเนี่ยนะครับอันนี้นะครับที่เราเคยหาไปนะครับ เคยหาไปแล้วนะครับใช้สามสูตรชนเราได้เก้า หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำมาตัดนะครับ เก้ากับหนึ่งเนี่ยเป็นหลักหน่วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไปดูเลยครับกลุ่มที่เราหามาอันไหนหลักหน่วยนี่ครับสาม เก้าเห็นไหมครับห้า เก้านะครับสาม หนึ่ง ห้า หนึ่งได้เลขสี่ตัวนี้มานะครับ พอได้เลขสี่ตัวนี้มาเราก็ นำไปตัดกับแต้มหกที่เราเคยใช้สูตรหามานี่นะครับที่เราเคยใช้สูตรหามาจำได้ไหมครับสูตรแต้มสิบ หน่วยบนนะครับที่เราเคยหามาเราได้เลขหกสามมานะครับ เพราะฉะนั้น ตัดแต้มโดยการนำเลขมาบวกกันนะครับ แล้วดูซิว่ามันได้แต้มตามที่เราเคยหามาไหม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง ตัดหลักสิบออกไปเหลือสองไม่ได้นะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ไม่ได้นะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ตัดหลักสิบออกไปเหลือสี่ไม่ได้นะครับห้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับหก นะฮะหกตรงพอดีเลยนะครับตรงพอดีเลย ก็เพราะฉะนั้นได้แต้มหกก็ สองตัวบนนะครับเด่นนะครับเด่นได้ห้า หนึ่งนะครับสองตัวบนนะครับ เลขเด่นเราได้เลขห้า หนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับสาม เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า อ่า ห้า เก้าเนี่ยนะครับเราก็นำมาเป็นเลขรองนะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวบนเลขเด่นเราได้ห้า หนึ่ง เลขรองเราได้สาม เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้านะครับ ต่อไปนะครับสามตัวบนนะครับ สามตัวบนจำกันได้ไหมครับว่าสามตัวบนเนี่ย เราเคยหาสูตรกันมาแล้วนะครับ ในสูตรของหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เราเคยใช้สามสูตรชนเนี่ยเราเคยหากันมาแล้วนะครับ เราได้เลขหก หนึ่งมานะครับเราได้เลขหก หนึ่งมานะครับที่ชนกันทั้งสามสูตรเลยคือเลขหกนะครับที่ชนกันสองสูตรก็คือเลขหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้มานะครับเราได้มาก็คือหก หนึ่งนะครับหก หนึ่ง เมื่อเราได้หก หนึ่งมานะครับ ทำยังไงเราก็ นำหก หนึ่งเนี่ย ในหลักร้อยเนี่ยมาใส่เห็นไหมครับ เราได้สองตัวห้า หนึ่งมาแล้ว นะครับเราก็นำเลขหกที่เราได้เด่นมานะครับสามสูตรหก ห้า หนึ่งมาใส่นะครับหนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สามตัวบนนะครับ หก ห้า หนึ่งและก็หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ส่วนตัวรองก็เหมือนกันนะครับเราก็นำเลขหกกับเลขหนึ่งมาใส่ในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นหก สาม เก้านะครับหก สาม หนึ่ง หก ห้า เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม หนึ่งและก็หนึ่ง ห้า เก้านะครับ อันนี้คือสามตัวบนนะครับที่ท่านจะนำไปลุ้นกันได้นะครับนำไปลุ้นกันได้ นะครับ เลขเด่นนะครับสองตัวบนคือห้า หนึ่งนะครับเลขรองก็คือสาม เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้านะครับ แล้วก็ เลข สามตัวบนนะครับสามตัวบนก็คือเลข หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ส่วนตัวรองก็คือสาม เอ่อหก สาม เก้า หก สาม หนึ่ง หก ห้า เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม หนึ่งและก็ หนึ่ง ห้า เก้า เรียบร้อยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับสามตัวบนและสองตัวบนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะครับดูจนจบหรือว่าเข้ามาดูนะครับ ผ่านๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับท่านก็จะได้ แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เราก็ลองมาติดตามลองมาคำนวณกันดูนะครับเป็นสูตรแจกฟรีนะครับไม่ได้เก็บตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็ วิเคราะห์ให้ท่านกันอย่าง ละเอียดตรงไปตรงมานะครับไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ เรา ยินดีมอบให้ท่านฟรีๆนะครับ ขอเพียงแค่ท่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปของเราแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานของเรานะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะโชคดีกันทุกคนนะครับในงวดของวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วสามตัวบนกับสองตัวบนนะครับอย่าลืมนะครับ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับฝากติดตามนะครับหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ในช่วงของเช้าวันจันทร์นะครับ ประมาณสัก ก่อนเก้าโมงนะครับเดี๋ยวเราจะลงให้เลยนะครับ นะครับลงให้แต่เช้านะครับท่านก็ลองไปติดตามกันดูงวดที่แล้วเราคำนวณสองตัวบนให้นะครับก็คือหลักสิบก็คือเลขเก้านะครับหลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับผลที่ออกมาก็คือเก้า หนึ่งนะครับเข้าหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยเนี่ยเราหลุดไปนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า สูตรที่เราจะนำมาใช้เนี่ย จะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ